เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้แอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตรงกับวันพฤหัส เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อีกตั้งหลายวันนะคะ กว่าจะถึงวันที่ สิบหก เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ดูจบคลิปนี้แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ใครที่โชคดีงวดที่แล้วแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจนะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ ใช้เวลาไม่นาน แอดเชื่อว่าท่านผู้ชมนะคะ รอ มีหลายคนโทรมาหาแอดนะคะ วันนี้นะคะ ได้ฤกษ์งามยามดี แอดก็รีบเอามาลงให้ทันที เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขที่แอดลง ตัวเลขที่แอดลงให้นะคะ ในคลิปนี้มีไม่เยอะนะคะ มีทั้งงบน้อย มีเด็ดๆ เน้นๆให้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่รอนะคะ เลขออกกำลังกายนะคะ เลขวิ่งนะคะ แอดก็มีให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ เพื่อนๆและท่านผู้ชมคะ แอดขออวยพรให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆ ตลอดปีและก็ตลอดไปในงวดที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ มีเงินแสนเงินล้านและก็ไปทำบุญกันนะคะ ทำที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเจาะจงนะคะ อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมสวดมนต์วันละนิดวันละหน่อยนะคะ เพื่อเป็นเสบียงบุญให้เรานะคะ ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติมีอย่างเดียวนะคะ ที่จะติดตัวเราไป ถ้าเกิดแอดพูดเร็วแอดก็ขอโทษด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะพูดผิดเนาะ ใครไม่ชอบหรือว่าใครจะแคปหน้าจอเอาไว้ เพื่อที่จะลุ้นก็ได้นะคะว่าช่องส่องหวย Channel นะคะ ทางช่อง YouTube ของเรานะคะ เข้าไหม มีเข้ามีหลุดก็จะเพิ่งแอดไปไหนนะไหนนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้แอด แอดจะรีบหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาลงให้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในคลิปนี้แอดเชื่อว่าตัวเลขนะคะจะไปตรงกับใจของใครหลายคน ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องส่องหวย Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวสีแดงแล้วก็แถบด้านบนขวามือสีแดงนะคะ บนสุดนะคะ ก็จะเป็นตัวเน้นให้เลย ตรงกลางแถบสีน้ำเงินก็จะเป็นเลขวิ่งเลขขยันนะคะ แล้วก็มีสามตัวเน้นๆให้ด้วย ใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ ตัวเลขมีไม่เยอะนะคะ แอดนี่คือชุดรวมนะคะ ทุกอาจารย์จะมารวมกันอยู่ในชุดนี้หมดเลยนะคะ แอดก็มีทั้งชุดเน้นให้แล้วก็ชุด รองให้นะคะ แล้วก็ใครที่ รอของหมูทองนะคะมาแล้วนะคะ ของหมูทองนี่นะคะ เข้าถ้าเข้าเข้าสามตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเม็ดเดียวก็จัดไปได้เลยค่ะ ดูได้เลยนะคะ ของหมูทองก็มีแค่หกชุดเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นด้านขวามือนะคะสองตัวใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยค่ะ ยังหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทันอยู่นะคะ ใครที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แอดว่ารีบไปหาเลยนะคะ ก่อนที่ ดูแลคนที่เรารักดูแลครอบครัวนะคะ อย่าลืมดูแลพระในบ้านนะคะ สวดมนต์วันละนิดก็ได้ค่ะ บทสั้นๆนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง เพราะว่าการที่เราผัดวันประกันพรุ่งนะคะ อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แอดขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆเฮงๆปังๆ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ งบน้อยเห็นไหมคะ มีไม่เยอะนะคะ แอดอาจจะพูดไม่ทันนะคะ เพราะว่าแอดอาจจะ พูด ตัวเลขไม่ครบ เพราะฉะนั้นใครดูไม่ทันให้แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็สรุปโค้งสุดท้ายมีหกชุดนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยค่ะ แอดก็จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้สักใบนะคะ เพื่อจะได้มีโชคนะคะ จะได้ไปทำบุญร่วมกับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ตัวเลขที่แอดเอามาฝากก็มีไม่เยอะมีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ดูไม่ทันนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้แล้วก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แอดเชื่อว่าตัวเลขที่แอดเอามาแนะนำมาแบ่งปันนะคะ จะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทุกคนกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทุกท่านที่แบ่งปันให้แอดเป็นสะพานบุญเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีตัวเลขเพิ่มเติมแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี